ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ คุณหมอพรเทพบอกว่ามีเทคนิคมาฝากสำหรับใครที่เป็นผู้ป่วยเบาหวาน หรือว่าใครที่มีภาวะใกล้แล้วนะที่จะเป็นเบาหวาน มาดูกันว่าเบาหวานหายได้จริงไหมร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
พูดเรื่องเบาหวานนี่หลายคนก็สะดุ้งนะคะ คุณหมอ
ครับใช่เบาหวานนี่มีสองประเภทประเภทหนึ่งคือ ตับ อ่อนตายเลย
อวัยวะเราเนี่ยนะคะคุณหมอ
มันเกิดจากพันธุกรรมแล้วร่างกายเราไม่ดีอันนี้ก็รักษาหายไม่ได้แต่ถ้าเป็นประเภทที่สองเกิดจากพฤติกรรมพฤติกรรมยังไงพฤติกรรมที่กินหวานอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> บาดโกของทอดนะอันนี้ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวกะทิ
ของหวานต่างๆค่ะ
ไม่ใช่ว่าของพวกนี้ไม่ดีนะแต่ว่าถ้าไม่หวานกินได้แต่ถ้าหวานแล้วควรจะงดเลยนะของทอดนี่งดเลยคือคนที่เป็นเบาหวานส่วนใหญ่กินอย่างนี้ประจำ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 แล้วหวานเยอะๆนะ
ค่ะ
อันที่สองคือกินเร็ว
คุณหมอการทานอาหารเร็วๆหรือว่าทำอะไรเร็วๆระบบการย่อยมันก็มีส่วนเหรอเกี่ยวกับเบาหวาน
ใช่ใช่เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเรากินเนี่ยสมมติเรากินข้าวเนี่ย
ค่ะ
หมดนะ จานใหญ่กว่านี้หน่อยนะ
อืม
กินหมดภายใน10 นาทีเนี่ยข้าวเม็ดแรกที่เข้าปากกับเม็ดสุดท้ายเนี่ยมันห่างกัน15 นาทีมันจะย่อยแล้วภายใน15 นาทีมันจะเป็นน้ำตาลนะทยอยกลายเป็นน้ำตาลในเลือดถ้าเรากินหมดใน15 นาทีน้ำตาลแต่ละเม็ดที่เข้าไปมันจะสูงไปเรื่อยๆจนถึง200เลย
โอ้
เพราะว่าถึง150อินซูลินจะออกมาแล้วเอาเข้าเซลล์ไปใช้แต่ถ้าเราบอกว่าขอให้กินข้าวทั้งจานนี่นะหมดในครึ่งชั่วโมงเม็ดแรกกับเม็ดสุดท้ายห่างกันเข้าปากห่างกันครึ่งชั่วโมงร่างกายจะหลั่งอินซูลินออกมาหลังจากเรากินเม็ดแรกไป15
ค่ะ
นาทีแล้วเราก็เว้นจังหวะอีก15 นาทีค่อยๆทยอยย่อยอินซูลินออกมาทันใช่ไหม
อืม ค่ะ
น้ำตาลในเลือดจะไม่เกิน150เลยแล้วนอกจากกินเร็วแล้วอย่างเดี๋ยวนี้ยังง่ายด้วย
อืม
พวกขนมปังแบบขาวๆอ่ะ
ค่ะ
กินเข้าไปนะ3 แผ่นนี้เท่ากับข้าวจานหนึ่งแต่กิน3 แผ่นใน2 นาที3 นาทีเองอ่ะโอ้โหน้ำตาลขึ้นปื้ดเลย200เลย
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือไม่ว่าจะกินแป้งอะไรก็ตามนะ
ค่ะคุณหมอ
สาเหตุมาจากกินเร็ว
อืม
สาเหตุอันต่อมาคือเรื่องความเครียดความเครียดนี่ทำให้หลั่งสารอินซูลินน้อยลงทำให้เกิดหลั่งสารพวกคอร์ติซอลขึ้นมาแล้วกล้ามเนื้อทำงานแรงเครียด
เทคนิคมีอะไรบ้าง
คือก่อนอื่นก็คือเราต้องรู้ว่าเราเป็นเบาหวานก็ต้องรีบทำให้มันลง
อืม
ให้เร็ว
ค่ะ
คือต้องกินยาแล้วล่ะ
ทานยาก่อน
กินยาเลยถ้ามันขึ้นเยอะนะต้องกินยาอย่าไป
อย่าไปฝืน
ชะล่าใจใช้วิธีอื่นไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องให้ลดให้เร็วที่สุดเพราะว่าน้ำตาลในเลือดมันเกิน 150มันก็จะทำให้
ค่ะ
เส้นเลือดเนี่ยมันมีการอักเสบ
อืม
การอักเสบเส้นเลือดเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตีบตัน
ค่ะ
แล้วตีบตันยังไม่พอก็คือมันทำให้เกิดโรคถ้ามันไปตีบตันที่ตาตาก็บอด ไปที่ไตไตก็วายไปที่เท้าเท้าก็เน่า
อืม
ก็ต้องตัดขาตัดแขนตัดมือแล้วมันก็ยังทำให้เส้นเลือดในร่างกายเราแข็งตัวหมด
ค่ะ
อวัยวะก็ทำงานปั่นป่วนไปหมดอ่ะ
กระทบเลยรวนเลย
เขาก็เลยก่อนอื่นต้องเอาลงให้ได้
ค่ะ
ต่อมาก็คือจากกินยาแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมประมาณ5อย่างนะอันที่1งดของหวานทุกชนิดเลยนะของทอดของหวานทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ อืม
งด
เมื่อรู้ว่าเป็น
เป็นแล้วต้องงดเนี่ยนะเพราะว่านี่เรากินไอ้นี่เข้าไปจานนึงเนี่ยน้ำตาลพรวดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ250เลย
ข้าวน้ำตาล
อ่านแล้วก็ไข่หวานมากเลยนะนี่กะทิ
มีไข่ด้วย ค่ะ
แล้วนี่ก็หนักมากเลยนะของทอดนี่ก็มีไขมันที่อยู่ในแป้งเป็นพลังงานที่สูงมาก
อืม
ก็เก็บสะสมอีกเป็นแป้งทอดอีกนะ
ค่ะ อืม
งดกินของหวานทุกชนิดหมด
ข้อแรก <chuckles>
ข้อแรกเลยนะ
ค่ะ
แล้วที่สองเวลากินอาหารทุกมื้อเนี่ยไม่ต้องกินให้อิ่มนะกินแค่เกือบอิ่ม
เกือบอิ่ม
เคยกิน100ส่วนนะ
ค่ะเออ
เอาสมมติได้25 25 25 75% คือกินอิ่มแค่
ค่ะ
80% ก็คือเอาเข้าออก1ใน 4ก็เหลือ3ใน4ก็
อืม ค่ะ
75% ทุกอย่างข้าวนี่ขอเป็นข้าวกล้องแบบนี้1 มื้อนะวันหนึ่งนะหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยสักวันละมื้อหนึ่งให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อจะลดการดูดซึมอย่างน้อยวันละมื้อหนึ่งให้ช้าลงช้าลงช้าลง
ค่ะคุณหมอแล้วอาหารนี้ต้องทาน3มื้อปกติไหมคะ
ก็ไปหนักเช้ากลางวันเย็นนี่พยายามใช้แป้งน้อยที่สุด
อืม
ลดแป้งลงนะ
ค่ะ
กินอย่างอื่นแทน
ค่ะ
แล้วผมแนะนำคนไข้ผมให้กินไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ท้องฟองอยู่เลยไม่หิวด้วย
ค่ะ
ไม่หิวเลยนะ แล้วตอนเย็นเนี่ย ก็จะแนะนำว่าคนไข้ผมนะก็จะให้กินกล้วยน้ำว้าหมาม1 หรือ 2 ลูกเอาแบบหามๆนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม เนี่ยซื้อมาติดบ้านไว้เลย
หามๆเงี้ยอย่างนี้เลย
ค่ะ แบบนี้เลยคุณหมอ
เวลาแบบนี้เลยกินอย่างนี้เลยมื้อเย็นนะ
อืม
หามๆนี่แปลว่าอะไรน้องมี่ลองบีบสิครับเริ่มนิ่มอย่างตรงปลายเนี่ย
นะคะคุณหมอ อ๋อเริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วค่ะ
เริ่มนิ่มนะ ถ้ามันเริ่มนิ่มแล้วก็กินได้แล้วนะเริ่มนิ่มตรงปลายเนี่ย
ค่ะ
ตรงปลายนี้นะนิ่มๆนะก็
สีเขาจะเปลี่ยนนิดหนึ่ง
นิ่มๆตรงนี้นิ่มก็จะ
ค่ะ
เริ่ม
ว้า
นี่ perfect เลยนะ
ค่ะ
ปอกออกมานี่เป็นขุยติดเปลือกเลย
อ๋อใช่ๆ
รักษาเบาหวานนะแต่ถ้าว่าวันศุกร์มากๆน้ำตาลจะเป็น2 เท่าก็จะไม่ช่วยรักษาแล้วนะ
ค่ะ
แต่นี่น้ำตาลยังน้อยแล้วมันจะอยู่ท้องมากมันค่อยๆย่อย
อืม
เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ย่อยยากแต่ไม่เป็นพิษเป็นภัย6 โมงเย็นไม่ให้กินอะไรเลย
คือหลัง6โมงเย็นนี้งด
งดเลย
ค่ะ
ถ้าหิวก็กินน้ำอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วก็ไปกินอาหารเช้าเอาตอน9 โมงหรือ10 โมงเลยให้ห่าง18
ค่ะ
16 ชั่วโมง
อืม
เราก็ทำ IF พอสมควร อันนี้ก็คืออันที่หนึ่งนะเรื่องกินนะ
อืม ค่ะ
อันที่สอง
ค่ะ
ขอให้ไปออกกำลังกายเลย
ออกกำลังกายช่วงไหน
โดยการเดิน
คะคุณหมอช่วงเวลา
หลังกินอาหารทุกมื้อนะ
อ้อ
แล้วให้ไปเดินเลย เดินไปเรื่อยๆ5 นาทีเดินกลับไป5 นาที10 นาทีมันจะได้เผาผลาญแป้งที่เรากินเข้าไปเนี่ย
อืม
มันเริ่มเป็นน้ำตาลใช่ไหม
ค่ะ
มันขึ้นถึง150อินซูลินออกต้องเรียกมันไปเผาผลาญย้ายมันบางทีมันอินซูลินออกไม่ทันมันเกินถึง200แต่พอไปเดินมันลงมา150เลย
แล้วการเดินสามารถเดินได้ทุกที่ด้วยนะคุณหมอเออง่ายค่ะ
ทุกที่ด้วยมันง่ายนิดเดียวเทคนิคข้อนี้สำคัญมากนะข้อที่2นี่นะ
ค่ะ
คนเบาหวานทุกคน หลังกินอาหารเสร็จอย่านั่งอย่านอนต้องไปเดิน10 นาที
อืม
โดยเดินไปที่ไหนก็ได้5 นาที
ค่ะ
แล้วก็กลับมาอีก5 นาที10 นาทีพอดีเลย
เออ
ข้อที่3งานเครียดมาก
ค่ะ <chuckles>
7 วันเลยไม่หยุดพักร่างกายพักความเครียดการหยุดคอร์ติซอลหยุด ตัวร้ายกาจมากที่สุดทำให้เบาหวาน
อืม
ยั่งยืนก็คือเรื่องของ ฮอร์โมนคอร์ติซอลนะ
ค่ะคุณหมอ
หยุดทำงานบ้างคลายเครียดบ้าง
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายบ้างไม่ใช่ทำแต่งานการเมืองให้ฟังเพลงบ้าง
ค่ะ
ร้องเพลงบ้าง
เล่นหนังตะลุง
เล่นหนังตะลุง
<chuckles>
เล่นกีตาร์
ค่ะ
สวดมนต์
หากิจกรรมทำ
หากิจกรรมที่มันหยุดการคิดสับสนวุ่นวายอยู่กับตัวเองปัจจุบันเดี๋ยวนี้แล้วก็ อันที่สี่เรื่องการนอนให้ได้วันละ6 ชั่วโมง
การพักผ่อนนี่สำคัญอืม
การพักผ่อนนอนหลับ นอนหลับให้ดีได้คุณภาพคือนอนต่อเนื่องกันแล้วในระหว่างนอนนี่ห้ามเอามือถือมาดูนะตื่นมากลางดึกก่อนนอน1
อา
ชั่วโมงอย่างน้อยห้ามเอามือถือมาดูมันจะกระตุ้นทำให้ตื่น
ใช่ค่ะหลับยากอีก
แล้วก็หลับยากลงอีกนะ
ค่ะ
อันนี้ข้อที่
อืม
4ข้อสุดท้ายสำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าสูบบุหรี่ต้องหยุดทันทีนะ
อืม
เพราะว่ามันทำให้เส้นเลือดอักเสบมากขึ้นจากนิโคติน
กระทบเลยนะคะคุณหมอ
กระทบอย่างแรงเลยนะก็โรคต่างๆจะมาเร็วขึ้น อีกจากเบาหวานบวกเหล้าบวกบุหรี่ ตายเร็วขึ้นอีก
ให้งดเลยนะคะ
ให้งดเลยงดเหล้างดบุหรี่เลยนะต้องมี
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ เบาหวานนี่หายได้เพราะทำ 5 ข้อที่ผมว่านี้
ค่ะ คือควบคุมได
ครับ5 ข้อมีอะไรบ้างทวนอีกนิดนะฮะก็คืองดกินของหวานของมันของทอดนะกินให้เป็นเวลากิน
้ ค่ะ
80% กินช้าๆนะกินข้าวกล้องกินแป้งที่ไม่ขัดสีนะเรื่องกินเนี่ยแล้วถ้าทำได้ทำ
ค่ะ
IF ด้วยออกกำลังกายเป็นประจำวันละ30 นาทีและสำคัญที่สุดคือหลังกินอาหารทุก5นะทุกครั้งเดินไป5 นาทีกับ5 นาทีคลายเครียดให้ได้นอนหลับให้ดีได้คุณภาพ6 ชั่วโมงข้อสุดท้ายคืองดเหล้างดบุหรี่ใจเย็นๆนะค่อยๆลดแล้วท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะอันนี้พูดถึงบุคคลที่ยังไม่เป็นเบาหวานด้วยแล้วก็ใครที่เป็นเบาหวานอยู่สามารถนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้บอกคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนในครอบครัวได้เพราะว่าสิ่งที่คุณหมอพรเทพมาถ่ายทอดวันนี้คุณผู้ชมไม่เฉพาะเบาหวานเท่านั้นนะคะโรคอื่นๆก็มีผลด้วยวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ